การติดต่อสื่อสารและการจูงใจ การจูงใจ หมายถึงกระบวนการต่างๆ ที่ร่างกายและจิตใจถูกกระตุ้นจากสิ่งเร้าให้เกิดการแสดงพฤติกรรม เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายตามที่ต้องการ ประเภทของการจูงใจ นักจิตวิทยาได้แบ่งการจูงใจออกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง การจูงใจภายใน หมายถึง สภาวะของบุคคลที่มีความต้องการที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ด้วยจิตใจของตนเองโดยไม่ต้องใช้สิ่งล่อใดๆมากระตุ้น สอง การจูงใจภายนอก หมายถึงสภาวะที่ของบุคคลที่ที่ได้รับการกระตุ้นจากภายนอก เพื่อนำไปสู่การแสดงพฤติกรรมตามจุดมุ่งหมายของผู้กระตุ้น บุคคลที่มีการจูงใจจะมีลักษณะสามประการดังนี้ หนึ่ง พลังในการแสดงออก การจูงใจจะก่อให้เกิดพลังผลักดันให้บุคคลกระทำกิจกรรมสามารถนำความรู้และประสบการณ์ต่างๆให้บรรลุเป้าหมาย สอง ความพยายาม เป็นการแสดงพฤติกรรมอย่างต่อเนื่องไม่ย่อท้อ โดยบุคคลจะทุ่มเทกำลังความสามารถทั้งร่างกายและจิตใจ ตลอดจนทรัพยากรในการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมาย สาม เปลี่ยนแปลงได้ พฤติกรรมของบุคคลจะเปลี่ยนแปลงได้จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์และช่วงเวลา โดยเฉพาะเมื่อบุคคลมีความต้องการและแรงขับเปลี่ยนไป ทำให้การจูงใจและพฤติกรรมของเขาปรับเปลี่ยนตามไปด้วย การจูงใจทางการจัดการจะมีเป้าหมายสามประการคือ หนึ่ง เพื่อดึงดูดพนักงานอื่นที่มีศักยภาพให้มาเข้าร่วมงานกับองค์กร สอง เพื่อกระตุ้นพนักงานให้ปฏิบัติงานและสร้างผลงานที่มีประสิทธิภาพ สาม เพื่อรักษาพนักงานที่มีความสามารถให้อยู่กับองค์การ ทฤษฎีการจูงใจ ถึงแม้ว่าการจูงใจจะเป็นเรื่องสำคัญในการทำความเข้าใจพฤติกรรมของบุคคล และเป็นเครื่องมือที่จะกระตุ้นให้เขาแสดงพฤติกรรมที่เราต้องการ จนทำให้มีความสนใจและการศึกษาการจูงใจอย่างหลากหลาย แต่มิได้หมายความว่าเราจะสามารถทำความเข้าใจในพฤติกรรมของแต่ละบุคคล และสามารถชักจูงให้เกิดการแสดงพฤติกรรมตามที่เราต้องการได้ เนื่องจากการศึกษาการจูงใจจะมีปัญหาที่สำคัญอยู่สองประการ หนึ่ง ปัญหาจากความเข้าใจในความหมาย การจูงใจมักจะได้รับการแปลความหมายและอธิบายความหมายไปตามความเข้าใจของแต่ละคน ทำให้เกิดความเข้าใจที่แตกต่างและสับสนกันอยู่บ้าง สอง ปัญหาจากความซับซ้อนของพฤติกรรม การจูงใจเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับปัจจัยหลายประการทั้งภายนอกและภายในตัวบุคคล ทำให้ไม่สามารถอธิบายได้ตามหลักการทางคณิตศาสตร์และเหตุผลอย่างเพียงอย่างเดียว ทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการ นักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงชาวสหรัฐอเมริกาได้สรุปทฤษฎีความต้องการของแต่ละบุคคลไว้ โดยได้ให้ความสนใจในเรื่องของความต้องการของบุคคลที่จะสร้างความกดดันและแรงขับในการแสดงพฤติกรรม โดยได้ตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับความต้องการของมนุษย์ไว้สามข้อคือ หนึ่ง มนุษย์ย่อมมีความต้องการอยู่เสมอและไม่มีที่สิ้นสุด สอง มนุษย์ต้องการที่ได้รับความการตอบสนองความแล้วจะไม่ทำให้เกิดพฤติกรรม สาม ความต้องการของมนุษย์จะเรียงลำดับตามความสำคัญ สามจุดหนึ่ง ความต้องการทางกายภาพ เช่น อาหาร น้ำ อากาศ การพักผ่อน และเสื้อผ้า สามจุดสอง ความต้องการความมั่นคงและความปลอดภัย เช่น ความมั่นคงในตำในงาน ตำแหน่ง และสถานะองค์การ สามจุดสาม ความต้องการการมีส่วนร่วมในสังคม เช่น ได้รับการยอมรับและสนับสนุนจากภายในองค์การ สามจุดสี่ ความต้องการการยอมรับนับถือ เช่น ได้รับการยกย่องและนับถือจากบุคคลอื่น สามจุดห้า ความต้องการการบรรลุในสิ่งที่ตั้งใจ เช่น ความต้องการบรรลุในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ ทฤษฎี อี อาร์ จี ทฤษฎี อี อาร์ จี มีพื้นฐานมาจากทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการ โดยความต้องการของมนุษย์สามารถแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มได้แก่ ความต้องการในการดำรงอยู่ เช่น อาหาร น้ำ อากาศ ที่อยู่อาศัย สอง ความต้องการในความสัมพันธ์ เช่น ความรัก การยอมรับนับถือจากบุคคลอื่น สาม ความต้องการความก้าวหน้า เป็นความต้องการของบุคคลที่ต้องการจะก้าวหน้าและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง
ต่อมาทฤษฎีการจูงใจเพื่อความสำเร็จนะครับ ความต้องการความสำเร็จของบุคคล เนื่องจากเป็นความต้องการที่มีลักษณะเฉพาะ จากการทดสอบที่เรียกว่า ที เอ ที โดยการให้ผู้ที่ถูกทดสอบทำการอธิบายรูปภาพตัวอย่างต่างๆที่นำไปทดสอบ ซึ่งพบว่าบุคคลที่ต้องการความสำเร็จจะมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชอบความท้าทายและยอมรับความเสี่ยงในระดับปานกลาง ตลอดจนต้องการความรับผิดชอบในผลงาน สอง ตั้งเป้าหมายในระดับปานกลาง โดยประเมินกับความเสี่ยงที่มี สาม ต้องการข้อมูลย้อนกลับในผลงาน เพื่อเรียนรู้และทำความเข้าใจให้ดีขึ้น สี่ มีทักษะในการวางแผนระยะยาว และมีความสามารถในการจัดระบบงาน จำแนกแรงจูงใจที่มีความสำคัญต่อการทำงานออกเป็น สาม ประเภทนะครับ หนึ่ง ความต้องการความสำเร็จ บุคคลที่ต้องการความสำเร็จจะรอบคอบการแข่งขัน ชอบทั้งเป้าหมาย ยอมรับความเสี่ยงแต่ไม่ชอบการพนัน ชอบที่จะรับผิดชอบและควบคุมสถานการณ์ของตน สอง ความต้องการอำนาจ บุคคลจะต้องการอำนาจและอิทธิพลเหนือบุคคลอื่น ชอบแสดงออกและแข่งขัน โดยถ้าผู้จัดการต้องการมีอำนาจ ก็จะใช้อำนาจที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ แก่องค์การผ่านการกระจายอำนาจ การสนับสนุน และการเสริมแรงให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา สาม ความต้องการการมีส่วนร่วม บุคคลที่ต้องการการมีส่วนร่วม จะพยายามรักษาความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและสังคมนะครับ ทฤษฎีสองปัจจัยนะครับ นักวิชาการชาวสหรัฐอเมริกาได้ทำการศึกษาเพื่อหาแนวทางในการสร้างความพอใจในงานเพื่อให้บุคคลปฏิบัติงานตามด้วยความพึงพอใจ แต่การศึกษาได้สรุปผลการสัมภาษณ์ออกมาว่าความพอใจและความไม่พอใจ บุคคลจะมีความต้องการในงานที่แยกจากกันเป็นอิสระ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญสองกลุ่มได้แก่ หนึ่ง ปัจจัยจูงใจ หมายถึงสภาพแวดล้อมของการทำงานที่จะทำให้บุคคลเกิดความพอใจและการจูงใจในการทำงาน สอง ปัจจัยธำรงรักษา หมายถึงสภาพแวดล้อมของการทำงานที่ป้องกันไม่ให้เกิดความไม่พอใจในการทำงานนะครับ ทฤษฎีความคาดหวัง พฤติกรรมของบุคคลที่เอาจากการตัดสินใจ เลือกที่จะกระทำในสิ่งที่เขาเชื่อว่าจะได้ผลตอบแทนสูงที่สุด และเป็นผลตอบแทนที่เขาต้องการ โดยทฤษฎีความคาดหวังจะอธิบายกระบวนการตัดสินใจของบุคคลว่าจะขึ้นอยู่กับการประเมินปัจจัยสามประการได้แก่ หนึ่ง ความน่าสนใจหรือคุณค่าของผลงาน เป็นคุณค่าและความพอใจในผลลัพธ์ที่บุคคลจะได้รับเมื่อเขาทำงานเสร็จ สอง ความคาดหวังจากผลลัพธ์ของการทำงาน เป็นความเชื่อมั่นในความสำเร็จของผลงานว่าจะมีโอกาสหรือความเป็นไปได้มากหรือน้อย สาม ความคาดหวังจากแรงพยายามและการทำงาน ความพยายามที่บุคคลให้ใส่ลงไปในงานเพื่อที่จะให้ผลงานออกมาตามที่ต้องการครับ ทฤษฎีความเท่าเทียมกัน การใช้วิจารณญาณของบุคคลในการพิจารณาความเท่าเทียมกันของผลงานหรือรางวัลที่เขาได้กับปัจจัยนำเข้าที่เขาได้ใส่ไปในการทำงาน เช่น ความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ และความพยายาม โดยที่ผลการเปรียบเทียบจะออกมาในสามลักษณะได้แก่ หนึ่ง ถ้าบุคคลรู้สึกว่าเขาได้รับความไม่เท่าเทียมกัน เขาก็จะแสดงความไม่พอใจและลดปริมาณหรือคุณภาพของผลผลิตลง ซึ่งอาจจะแสดงพฤติกรรมต่างๆออกมา สอง ถ้าบุคคลได้รับความเสมอภาค เขาก็จะไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง โดยเขาจะแสดงออกในระดับเดิม สาม ถ้าบุคคลได้รับผลตอบแทนสูงกว่าระดับความเสมอภาคในใจ เขาก็อาจจะไม่สนใจที่จะปรับปรุงให้เกิดความเสมอเสมอภาคขึ้น บูรณาการของทฤษฎีการจูงใจนะครับ ถึงแม้จะมีผู้สนใจศึกษาในเรื่องการจูงใจอย่างต่อเนื่อง และมีการพัฒนาทฤษฎีที่มีความซับซ้อนและสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ หนึ่ง ความต้องการจะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตและการมีชีวิตที่ดีของบุคคล สอง คุณค่าหรือสิ่งที่บุคคลมองเห็นความสำคัญซึ่งจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างความต้องการและการแสดงพฤติกรรม สาม เป้าหมาย เป็นการประยุกต์คุณค่าที่บุคคลรับรู้ในสถานการณ์ต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม จากคุณค่าที่เห็นความสำคัญอย่างกว้างๆ สี่ การปฏิบัติงาน บุคคลจะแสดงพฤติกรรมในด้านต่างๆ เพื่อให้เขาบรรลุ ห้า รางวัล บุคคลคาดหวังว่าตนจะได้รับรางวัลจากผลการกระทำของเขา หก ความพอใจ ความพอใจในงานและผลงานของเขาที่จะทำให้ความต้องการของบุคคลได้รับการตอบสนองนั้นครับ
การติดต่อสื่อสาร การติดต่อสื่อสาร หมายถึงกระบวนการในการที่บุคคลหรือกลุ่มบุคคลทำการถ่ายทอด ข่าวสาร ข้อมูล หรือสารสนเทศโดยการใช้สื่อต่างๆ ประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญ สี่ ส่วนดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคคล การติดต่อสื่อสารจะเกิดขึ้นได้ต้องมีบุคคลหรือกลุ่มบุคคลตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป สอง การถ่ายทอดข่าวสาร กลุ่มบุคคลหรือกลุ่มบุคคลจะทำการส่งข่าวสาร ข้อมูล หรือสารสารสนเทศระหว่างกัน สาม สื่อ บุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ติดต่อสื่อสารจะดำเนินการถ่ายทอดข่าวสารผ่านสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การเขียน การวาด การกระจายเสียง สี่ ความเข้าใจ บุคคลหรือกลุ่มบุคคลจะทำการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน เพราะต้องการสร้างความเข้าใจร่วมกันในเนื้อหาสาระข้อมูลหรือข่าวสารนั้น วัตถุประสงค์ของการติดต่อสื่อสาร ในการดำเนินชีวิตประจำวันของมนุษย์นั้น แต่ละบุคคลจะต้องทำการติดต่อสื่อสารระหว่างกันอยู่เกือบตลอดเวลา มีวัตถุประสงค์อยู่ สี่ ประการ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อให้ข้อมูลข่าวสาร การใช้ข้อมูลข่าวสารมักเป็นคำตอบแรกที่บุคคลทั่วไปมักนึกถึงเมื่อถูกถามถึงวัตถุประสงค์ของการติดต่อสื่อสาร สอง เพื่อจูงใจ วัตถุประสงค์ประการที่สองของการติดต่อสื่อสารคือ การโน้มน้าวและการจูงใจ สาม เน้นความเชื่อ เน้นความเชื่อก็ถือเป็นวัตถุประสงค์สำคัญอีกประการหนึ่งของการติดต่อสื่อสาร สี่ การกระตุ้นการปฏิบัติ วัตถุประสงค์สำคัญประการสุดท้ายของการติดต่อสื่อสาร ได้แก่การกระตุ้นการปฏิบัติ กระบวนการติดต่อสื่อสาร เนื่องจากมนุษย์มีวิถีการดำรงชีวิตที่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในสังคมที่จะต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับบุคคลอื่น โดยแบ่งกันทำงานในส่วนที่ตนถนัด ประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้ส่งสาร ผู้ส่งสารเป็นส่วนประกอบสำคัญลำดับแรกในกระบวนการติดต่อสื่อสาร สอง การถ่ายทอดในขั้นตอนที่ข่าวสารที่ถูกประมวลโดยผู้ส่งสารจะถูกถ่ายทอดผ่านสื่อ สาม ผู้รับสาร ผู้รับสารเป็นส่วนประกอบที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งในกระบวนการติดต่อสื่อสาร สี่ ข้อมูลย้อนกลับในการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลจะมีบ่อยครั้งหลังจากผู้ที่รับการได้รับข้อมูลข่าวสาร เงื่อนไขหลักที่สำคัญ สี่ ประการดังนี้ หนึ่ง ทักษะ ทักษะในการติดต่อสื่อสารเป็นปัจจัยพื้นฐานที่จะทำให้การติดต่อสื่อสารถูกต้องและมีประสิทธิภาพ สอง ทัศนคติ ทัศนคติของผู้สมการและผู้รับการเป็นเงื่อนไขสำคัญประการหนึ่งที่เป็นเครื่องช่วยกำหนดว่าการติดต่อสื่อสารจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว สาม ความรู้ ความรู้เป็นเงื่อนไขสำคัญอีกประการหนึ่งในการสื่อสารที่ประสบความสำเร็จ สี่ วัฒนธรรม วัฒนธรรมเป็นอีกเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้การติดต่อสื่อสารมีประสิทธิภาพหรือประสบความล้มเหลว รูปแบบการติดต่อสื่อสาร โครงสร้างและองค์การ หรือรูปแบบที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรือตำแหน่งหน่วยงานต่างๆ ภายในองค์การ แผนภูมิองค์การหมายถึงการจัดความสัมพันธ์ลำดับขั้นของอำนาจภายในองค์การ โครงสร้างจะกำหนดแน่นอน ไม่ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ไม่มีการเปลี่ยนแปลง การติดต่อสื่อสารในองค์การแบ่งออกเป็นสามแบบได้แก่ หนึ่ง การสื่อสารจากล่างขึ้นบน เป็นการสื่อสารจากบุคคลที่ตำแหน่งต่ำกว่าไปยังบุคคลที่ตำแหน่งสูงกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง บุคคลที่อยู่ระดับต่ำกว่าไม่เต็มใจหรือไม่กล้าที่จะสื่อสารจากล่างขึ้นบน หนึ่งจุดสอง ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง เนื่องจากบุคคลที่เป็นลูกน้องจะเสนอหรือรายงานข้อมูลที่เป็นแต่สิ่งดี สอง การติดต่อสื่อสารจากบนลงล่าง เป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า จะไปสู่บุคคลในตำแหน่งที่ต่ำกว่า สาม การสื่อสารแบบแนวระนาบหรือแนวเดียวกัน เป็นการสื่อสารในระดับเดียวกัน ช่องทางการติดต่อสื่อสาร เราอาจจะกล่าวได้ว่าบุคคลทุกคนล้วนอาจเป็นสมาชิกขององค์การด้วยกันทั้งสิ้น กล่าวคือ ถ้าเราพิจารณาความหมายขององค์การที่ว่าองค์การหมายถึงระบบที่เกิดจากการรวมตัวกันของบุคคล ช่องทางการติดต่อสื่อสารภายในองค์การมีสามช่องทางดังนี้ หนึ่ง การติดต่อสื่อสารอย่างเป็นทางการ การติดต่อสื่อสารที่ผ่านช่องทางที่เป็นทางการมักจะกระทำอยู่ในรูปของภาษาเขียนที่เป็นทางการ สอง การติดต่อสื่อสารแบบไม่เป็นทางการ การติดต่อสื่อสารแบบไม่เป็นทางการ จะสามารถถ่ายทอดข่าวสารจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร สาม การติดต่อสื่อสารแบบกึ่งทางการ การพัฒนาและการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งประกอบด้วยเทคโนโลยีหลัก สอง ประการได้แก่ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสื่อสารโทรคมนาคม
เครือข่ายการติดต่อสื่อสารภายในองค์กร รูปแบบของเครือข่ายที่ใช้สื่อติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลภายในองค์กร โดยที่เครือข่ายการติดต่อสื่อสารนี้ จะแสดงผังของแนวการติดต่อสื่อสารภายในภายในหน่วยงาน โดยที่เราสามารถจำแนกเครือข่ายการติดต่อสื่อสารภายในองค์กรเป็นห้าลักษณะดังนี้ เครือข่ายแบบลูกโซ่ ระบบเครือข่ายติดต่อสื่อสารแบบลูกโซ่จะแสดงรูปแบบการติดต่อสื่อสารที่มีลักษณะเป็นลำดับขั้นตอนบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนตามกำหนดไว้ เครือข่ายรูปดาว ระบบเครือข่ายการติดต่อสื่อสารในลักษณะนี้จะมีผู้ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของการติดต่อสื่อสาร เครือข่ายแบบวงกลม ระบบการระบบเครือข่ายการติดต่อสื่อสารในลักษณะนี้จะอนุญาตให้สมาชิกแต่ละคนในกลุ่มสามารถติดต่อสื่อสารกับบุคคลที่อยู่ข้างๆตนเท่านั้น ระบบรูปตัว วาย การติดต่อสื่อสารลักษณะนี้จะคล้ายกับระบบ เครือข่ายติดต่อสื่อสารแบบลูกโซ่ แต่จะแตกต่างกันตรงที่จุดปลายทางของเครือข่าย เครือข่ายแบบทุกช่องทางการติดต่อสื่อสารในลักษณะนี้จะมีสมาสมาชิกทุกคน ระบบเครือข่ายจะสามารถติดต่อสื่อสารระหว่างกันได้อย่างอิสระ เสรี และเท่าเทียมกัน อุปสรรคในการติดต่อสื่อสาร จากการศึกษากระบวนการติดต่อสื่อสารพบว่าปัญหาสำคัญทั้งผู้ส่งสารและผู้รับสารมักเผชิญในการติดต่อสื่อสารโดยพิจารณาจากส่วนประกอบหลักในกระบวนการติดต่อสื่อสารดังนี้ หนึ่ง อุปสรรคที่เกิดจากผู้ส่งสารในชีวิตจริงการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลสามารถที่จะประสบโดยปัญหาที่เกิดขึ้นจากผู้ส่งสารอาจจะมาจากสาเหตุต่างๆ ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ทักษะ หากผู้ส่งสารขาดทักษะในการติดต่อสื่อสารที่ดีจะส่งผลให้ข่าวสารนั้นเบี่ยงเบนไปเป็นข่าวสารที่ขาดความน่าสนใจและน่าเชื่อถือ หนึ่งจุดสอง ทัศนคติ ทัศนคติของบุคคลที่เป็นเรื่องที่ซับซ้อนละเอียดอ่อนและสัมพันธ์กับการแสดงออกของเขา หนึ่งจุดสาม ความรู้ ความรู้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลต่อประสิทธิภาพของการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคล หนึ่งจุดสี่ ความสอดคล้อง การติดต่อสื่อสารที่ที่มีประสิทธิภาพจะต้องมีความสอดคล้องระหว่างข่าวสาร หนึ่งจุดห้า ความอารมณ์ของมนุษย์เป็นปัจจัยที่ทรัพยากรสำคัญในการจัดการขององค์การ แต่ทรัพยากรมนุษย์ยังจะมีความแตกต่างจากปัจจัยอื่นๆในองค์การ สอง อุปสรรคที่เกิดจากขั้นตอนการถ่ายทอดข่าวสาร นอกจากอุปสรรคในการติดต่อสื่อสารที่อาจเกิดขึ้นจากผู้ส่งสารแล้ว ซึ่งสามารถจำแนกออกเป็นข้อต่างๆดังนี้ สองจุดหนึ่ง ความเหมาะสม ความเหมาะสมของการสื่อของสื่อเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การติดต่อสื่อสารมีประสิทธิภาพ สองจุดสอง เสียงรบกวน เสียงรบกวนจะมีผลกระทบโดยตรงต่อประสิทธิภาพของกระบวนการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคล สองจุดสาม ช่องทาง ช่องทางการติดต่อสื่อสารในองค์การเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องพิจารณาประกอบการติดต่อสื่อสาร หนึ่งจุดสี่ ความหมาย ภาษาเป็นเรื่องซับซ้อนและละเอียดอ่อน โดยเฉพาะความหมายของคำหรือท่าทางที่บุคคล สองจุดห้า เนื้อความ เนื้อความทั้งในส่วนของเนื้อหาและการจัดลำดับการนำเสนอจะมีผลต่อความสำเร็จ สองจุดหก วัฒนธรรม วัฒนธรรมเป็นปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคล สาม อุปสรรคที่เกิดจากผู้รับสาร เราอาจเปรียบเทียบกระบวนการติดต่อสื่อสารว่าเป็นเสมือนการตบมือ สามจุดหนึ่ง อคติ อคติเป็นอุปสรรคสำคัญประการแรกที่สมควรต้องพิจารณาในส่วนของปัญหาที่เกิดจากผู้รับสาร ทักษะ ทักษะในการติดต่อสื่อสารเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับทั้งผู้ส่งและผู้รับสารเพื่อให้การติดต่อสื่อสารดำเนินไปอย่างราบรื่น สามจุดสาม ทัศนคติ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก มีความคิด มีการพัฒนาตนอย่างต่อเนื่อง สามจุดสี่ ความรู้ ความรู้ของผู้รับสารเป็นอีกปัจจัยที่ควรต้องพิจารณาประกอบในการในกระบวนการ สามจุดห้า อารมณ์ เช่นเดียวกับอุปสรรคด้านอารมณ์ของผู้ส่งสาร อารมณ์ของผู้รับสาร ประสิทธิภาพในการติดต่อสื่อสาร การติดต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจะเกิดขึ้นเมื่อความหมายของสารที่ผู้รับสารได้รับตรงกับความหมายของผู้ที่ส่ง โดยมีแนวปฏิบัติสำหรับผู้ส่งสารในในการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ หนึ่ง ความเข้าใจ ผู้ส่งสารต้องมีความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ในข่าวที่ตนต้องการจะส่งเป็นอย่างดี สอง วัตถุประสงค์ ผู้ส่งสารจะต้องพิจารณาความต้องการและวัตถุประสงค์ในการติดต่อสื่อสาร สาม สิ่งแวดล้อม เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพของการติดต่อสื่อสาร สี่ สื่อ การใช้สื่อในการส่งข้อมูล ถ้าผู้ส่งสารสามารถเลือกใช้สื่ออย่างรอบคอบ เหมาะสม และเข้าถึงผู้รับ สามารถส่งข้อมูลได้อย่างชัดเจนครบถ้วนถูกต้อง ห้า แจงผลลัพธ์ เมื่อผู้เมื่อให้ผู้รับสารเกิดความตั้งใจที่จะรับรู้และทำความเข้าใจตลอดจนปฏิบัติตามที่ได้รับข้อมูลไป หก ติดตามผล ผู้ส่งสารมีหน้าที่เพิ่มเติมในการติดตามผลของการติดต่อสื่อสารนั้นว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่ เจ็ด เน้นความสำคัญ ต้องมีการเน้นย้ำถึงจุดสำคัญในข่าวสารที่เขาต้องส่งเพื่อให้เกิดความแน่ใจว่าผู้รับสารสามารถรับข่าวสารได้อย่างถูกต้องและครบถ้วน แปด เสริมการปฏิบัติ ต้องส่งเสริมให้ผู้รับสารเกิดการปฏิบัติเพื่อให้เขาเกิดความเข้าใจในข่าวสารที่ได้รับนั้นอย่างแท้จริง ประโยชน์ของการติดต่อสื่อสาร ประโยชน์ในการติดต่อสื่อสารมีดังนี้ หนึ่ง ช่วยทำให้การวินิจฉัยสั่งการเป็นไปอย่างรวดเร็ว แม่นยำ และถูกต้องยิ่งขึ้น เช่น การนำระบบการติดต่อสื่อสารสมัยใหม่มาใช้ สอง ช่วยทำให้เกิดการประสานงานที่ดีระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา และยังช่วยในการทำงานสอดคล้องกัน ไม่ทำไม่ทำซ้อนกันหรือก้าวก่ายกัน สาม ช่วยทำให้การควบคุมงานตามสายการบังคับบัญชามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สี่ ช่วยก่อให้เกิดความสามัคคีในหน่วยงาน เกิดคำเกิดขวัญในการทำงาน และทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าใจในหน่วยงานดีขึ้น